ราคาไทยมาแล้ว Samsung Galaxy M52 5G ในราคา 13,499 บาท ใช้ชิป Snapdragon 778G ให้จอ Super AMOLED 120Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์วันนี้ทาง IT FAST มีโปรดีๆมาบอกนะครับ กับ Lazada Payday ลดล้างสต็อก ช็อปส่งท้ายเดือน ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ครับ ลดล้างสต็อกกว่า 50% Flash Sale ลดสูงสุด 90% และคูปองส่งฟรี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ทาง Samsung ได้เปิดตัวและวางจำหน่ายสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M52 5G ที่ต่างประเทศไปแล้วนะครับ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศไทย ก็ได้นำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดที่บ้านเราแล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ 13,499 บาท Samsung Galaxy M52 5G มีตัวเครื่องบางเพียง 7.4 มิลลิเมตร มีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED Infinity O Display ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 778G ให้แรมมาที่ 8 GB พร้อมเทคโนโลยี RAM Plus ที่ช่วยเพิ่มแรมเสมือนได้อีก 4 GB ส่วนรอมให้มาที่ 128 GB สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด1 TB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มุมมองในการรับภาพกว้างถึง 123 องศา และกล้องมาโคร ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 3 สีคือ สีฟ้า สีดำ และสีขาวครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 25 วัตต์ Super Fast Charge อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M52 5G มีราคาอยู่ที่ 13,499 บาท โดยวางจำหน่ายผ่านทาง samsung.com Lazada Shopee และ JD Central สนใจเลยเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ